ในยุคที่โลกหมุนไปอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังของเทคโนโลยีดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ทางเลือก แต่คือหนทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กรมการพัฒนาชุมชนตระหนักดีว่าการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างมีกลยุทธ์ ด้วยวิสัยทัศน์ของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน จึงได้กำหนดให้การขับเคลื่อนสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานปี 2568 นี่ไม่ใช่เพียงการนำเทคโนโลยีมาใช้ แต่คือการพลิกโฉมกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ เพื่อให้การทำงานเฉียบคม มีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง และนี่คือบทพิสูจน์ความสำเร็จจากจังหวัดกาญจนบุรี 1. พลังของข้อมูลคือเข็มทิศนำทางการพัฒนา จังหวัดกาญจนบุรี บริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ. ได้สำเร็จเกินเป้าหมาย ครอบคลุมกว่า 160,000 ครัวเรือน ข้อมูลอันทรงคุณค่านี้ยังถูกส่งต่อให้ภาคีเครือข่ายกว่า 51 หน่วยงาน นำไปใช้ประโยชน์ สร้างการพัฒนาที่บูรณาการและไร้รอยต่อ 2. เชื่อมต่อทุกองคาพยพ สื่อสารฉับไว ไร้ขีดจำกัด ด้วยระบบประชุมทางไกล ทำให้กาญจนบุรีเชื่อมต่อกับนโยบายจากส่วนกลางได้อย่างทันท่วงที ลดระยะทางและเวลา สร้างเอกภาพในการทำงานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน 3. จากข้อมูลสู่การลงมือทำจริงที่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน ที่นี่คือตำบลต้นแบบที่ข้อมูลถูกนำมาสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม การวิเคราะห์ข้อมูลชี้ชัดว่าต้องมุ่งแก้ปัญหาความยากจน จึงเกิดเป็นการสืบทอดภูมิปัญญา การทำขนมละมุดเพื่อการอนุรักษ์ และต่อยอดเพิ่มมูลค่า เปลี่ยนผ้าขาวม้าธรรมดาให้กลายเป็นพวงมาลัยที่สร้างสรรค์ เพิ่มรายได้ให้คนในชุมชนอย่างยั่งยืน และ 4. เปิดประตูสู่โลกออนไลน์ ด้วยแพลตฟอร์ม คลิกชุมชน กาญจนบุรีเดินหน้าเต็มกำลัง จัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนผ่านระบบคลิกชุมชน ส่งเสริมผู้ประกอบการโอท็อปเข้าสู่ตลาดออนไลน์ผ่านช็อปชุมชน บันทึกและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว 69 แห่ง ผ่านเมนู CDD พาเที่ยว ประชาสัมพันธ์ผ่านทุกช่องทางกว่า 173 ครั้ง เข้าถึงผู้คนในวงกว้าง และจัดกิจกรรมขับเคลื่อน สร้างการรับรู้ให้ผู้คนกว่า 3,000 ราย ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของการพลิกโฉมการทำงานของพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่ข้อมูลไม่ได้อยู่แค่บนแผ่นกระดาษ แต่คือพลังที่ขับเคลื่อนการพัฒนา สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน